แฟนๆแห่อวยยศนางเอกช่อง7คนนี้หุ่นดีมากแต่ชุดนี้ยิ่งสวย เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยสังกัดช่อง 7 HD เป็นที่รู้จักผลงานละครเรื่องแรก ยึดฟ้าหาพิกัดรัก ละครชุดภารกิจรักบทบาทมีนา ในฐานะนักแสดงรับเชิญและเธอยังรับงานละครเรื่อยๆมา จนในตอนนี้เธอขึ้นแท่นเป็นนางเอกลูกรักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดอินสตาแกรมบ้านแฟนคลับของพิ้งค์พลอย พิ้งค์พลอยแฟมิลี่ได้ออกมาโพสต์คลิปของพิ้งค์พลอยที่แต่งตัวสวยออกงานอีเวนต์ โดยชุดนี้นางเอกดังสวมใส่กางเกงและเกาะอกสีดำ มัดผมเป็นหางม้ายาวๆ หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป มีแฟนคลับหลายคนต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยของเธอกันจำนวนมากเลยครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ